พระปรีชาประจักษ์ใจไทยถ้วนหน้า พระราชาปราชญ์แห่งน้ำล้ำสร้างสรรค์ พระราชทานวิธีคิดนิจอนันต์ พระบารมีแผ่สุขสารผสกไทย พระอัจฉริยะตระหนักยิ่ง ชี้นำราชสู่สิ่งที่ควรหมาย พระทรงงานบ้านเมืองมิเว้นวาย มิเคยคลายหยุดห่วงปวงประชา อยากให้ไทยทั้งปวงล่วงสำนึก นำคำพ่อมาผนึกคิดศึกษา ตามวิถีแบบไทยพ่อให้มา ทดแทนค่าพระภูมินทร์แผ่นดินไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด บริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด และบริษัทในเครือ
Kik Duu สงครามเพลงนัดพิเศษแชมป์เจ้าสังเวียนชิงรางวัลหนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดูสงครามเพลง
กิ๊กดูสงครามเพล ง
อ่าก็ยังคงอยู่ในฤดูกาลของแชมป์เจ้าสังเวียน
ใช่แล้วครับทุกทีมที่มาแข่งขันเป็นแชมป์มาแล้วทั้งสิ้น
นะฮะ เป็นแชมป์และที่สำคัญซีซั่นนี้
ครับ
แชมป์ได้รางวัลหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาท
Kik Duu สงครามเพลงนัดพิเศษแชมป์เจ้าสังเวียนชิงรางวัลหนึ่งล้านบาท ราชบุรีนครสวรรค์เพชรบุรี ยโสธร นครราชสีมาลพบุรีศรีสะเกษและพิษณุโลกคู่ที่สามยโสธรแชมป์สงครามเพลงครั้งที่สี่ ปะทะพิษณุโลกแชมป์สงครามเพลงครั้งที่แปด
กรรมการห้าท่านของเรานะครับคุณชมพูสุทธิพงศ์วัฒนาจารย์ครับ
คุณไก่สมพลปิยพงศ์สิริครับ
คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับ คุณสมจิตจงจอหอนะฮะ
สมจิตครับต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ครับ
อ่ะรอบแรก
ก่อนจะไปการประชันกันของแชมป์เราจะไปสู่ช่วงของเงาเสียงกันก่อน
ฮะ ประชันเงาเสียง
โอ้วันนี้เป็นเงาเสียงยุคพี่ภูเลย
บี้กันมาเลย
ต้อมเรนโบว์
อ่า
ต้อมเรนโบว์
หากใครมีคนนั้น หากมีใครแก้ดิ
แก้
ไม่กำลังตกใจว่าเสียงเหมือน
ไม่มีใครกล้าแก้ชมพู
พี่ภูพี่ภูกล้าไหมกล้าเหมือนไหมผมให้คุณเข้าตู้วันนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เหมือนครับไม่เหมือน
กล้าไหม ไม่เหมือนเหรออ่า
ผมเหมือนกว่า
ไก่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 
อ่าไก่อ่าไก่
เลียนแบบยากคุณต้อม
อย่า วันเลยดวงใจ
จริง
เธอวันทำไม
ไม่มี ไม่มีอะ
แค่
ไม่มีไม่มีไม่มีเสียงเขาดูดีกว่านี้เยอะเสียงเขาดูดีกว่านี้เยอะ
อ๋อเลยฮะ
เอางี้เชิญฟังเสียงของคุณต้อมเรนโบว์เพื่อเป็นแบบอย่างก่อน
เอาเสียงจริง
อ่าฟังเสียงคุณต้อมเรนโบว์ครับ
อ่า เชิญครับ
หากมีใครคนนั้น
นี่ อย่างนี้
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป
เหี่ยวเยอะเห็นไหม
จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า
เฮ้ย
จากความจริง
โอ้โห
ฝากไปของใจได้คนหนึ่ง คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ หากไปดีมีรัก รักจงมันคงแน่นอนหากลายกลอนจากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอเมื่อหา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอ ไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกายมิคลายดวงใจให้วันจะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา จะรอคอยแต่เธอ รักเธอเธอคงมั่น คอยนับวัน ให้เธอกลับมา ขอบคุณครับ
ถือว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นคนที่ร้องได้เหมือนมาก
สวัสดีครับ
เอาเข้าตู้เลยเอาเข้าตู้เลย
ๆแม่งเหมือนฮะ เลียนแบบยันเขี้ยวเลย เหมือนไอ้น้องไอ้น้องชื่ออะไรวะ
ครับผม
ไม่เหมือนมากเลยชื่ออะไรชื่ออะไร
พีรพงศ์ผลชนะครับ
นี่ไงนี่ไงแม่
<laughs> ต้อมครับต้อมเรนโบว์ครับ
ถ้าถ้า อะไรอะไร
ต้อมเรนโบว์ครับ
ตลกต้อมเรนโบว์นี่อายุประมาณอย่างนั้นเลยนี่ดูหน้าเนี่ยหนังหน้าดูหนังหน้า
สวัสดีครับพี่ภูครับ
เป็นไปไม่ได้ไม่ใคร
นี่แหละ
ผมต้อมจริงๆพี่
เรนโบว์เหรอ
ต้อมจริงๆ
ครับผมต้อมจริงๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่กิ๊กผม
ตัวจริงเลยเหรอ อุ้ย
จริง
จำผมไม่ได้เหรอ
ตายแล้วเฮ้ยทำไมคุณไม่ไม่มีเหี่ยวไม่มีอะไรใดๆเพราะว่าผมเจอเขาอะตอนตอนเขาออกใหม่ๆเลยนะเขาก็หน้าอย่างนี้เฮ้ยหรือตอนนั้นแก่ก่อนวัย
อ่า
สงสัยครับสงสัยครับ
ให้คุณมียาบำรุงอะไร
ไม่มีครับไม่มีสุขภาพดีๆครับ
เฮ้ยมีเลยเหรอ อ๋อเลยโอ
นะฮะ
อ่าดูแลสุขภาพดีๆพี่ต้อมทำทำอะไรอยู่บ้างครับช่วงที่เราไม่เห็นพี่ต้อมอยู่หรือว่ายังอยู่ในวงการเพลงยังทำ
ครับดู เอ่ออยู่เมืองนอกครับแปดปี
อ๋อ
จริงป่ะ
เกือบเกือบเก้า
นี่ไง
จริงป่ะ
ปีเกือบเก้าปี
ไปไปทำอะไรอยู่เมืองนอกครับ
เหรอ
ก็ตอนแรกเนี่ย
ทำไมทำไมไปอยู่มึงมีคดีนี่ไงหรือว่าอะไร
เดี๋ยว
ไม่มีฮะไม่
ไม่ได้เป็นคดี
ไม่ได้ไปคดี
อ๋อเหรอ
อ่าก็คือว่าลูกๆครับไปเรียนนะครับเขาเรียนฝรั่งเศสผมก็เลยไปส่งไปไปด้วยไปใช้ชีวิตอยู่ประมาณสักหนึ่งหนึ่งปีคิดว่าเอ๊ะจะอยู่ได้ไหม
นี่เราไปด้วย แล้ว โดนตมจับหรือไงหรือว่าอะไร
สุดสุดสุดท้ายก็อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้เออเหรอไปอยู่เมืองนอกเลยนะ
แล้วทำอะไรอ่ะแปดปีร้องเพลงเหรอ
อ่า
ร้องเพลงตาม
อ๋อ
ครับมีส่วนใหญ่จะเป็นวัดในปารีสบ้างแล้วก็ส่วน
ที่ที่คนไทยอยู่
เวลาเขาหาเงินอะไรเงี้ยเวลาเขาหาเงิน
หลังๆก็มีเยอรมัน นะฮะ
ระดมทุน
ทำบุญอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไปร้องเพลง
ฮะสมมติว่าต้องการศิลปินต้องก็บินไปช่วยงานไปหรอ
ส่วนใหญ่ก็อยู่แถวยุโรป
ครับผม
อ่าวันนี้นะครับก็ได้มาร่วมงานกับเราก็เป็นกรรมการด้วยเลย
ใช่ใช่
ดีครับ
เพราะ
เฮ้ย
ดีครับ
ว่าเขา
วันนี้เขามี
ดีใจ
จะบอกว่าเขาเหมือนคุณมาก
หน้าที่
ผมเคยดูตลอดนะฮะนะ
เขาเหมือนคุณเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเรามีที่นั่งให้คุณเลยไปนั่งคนเดียวเลยเดียวๆตรงนั้นอย่าอย่าคบกับใครตรงนู้นนั่งแล้วระวังอย่าไปจีบผู้หญิงคนข้างหน้านี่เขามีผัวแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาคนนี้เหรอ
นะ นะฮะ โอเค จริงหรือเปล่าครับพี่คนไหนครับคนไหน
คนนี้ คนข้างหน้าเนี่ยคนข้างหน้าเนี่ย
ไม่ใช่คนข้างๆนั้นนะฮะที่มีที่มีจุกเลย
เอาไอ้สัตว์ อุ้ย เน่ เดี๋ยวนะบอกกี่ครั้งแล้วอย่าออกมาจากศาล อีรักยม
ไม่ใช่รักยม
กลับไปเดี๋ยวนี้
พี่กิ๊กอย่าไปว่านะ นั่นลูกพี่ต้อมเขา
นี่ลูกคุณเหรอ นี่ลูกคุณเหรอ
ฮะ
ไปเรียนฝรั่งเศสอ่ะ
ถามจริง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตกใจนึกว่าลูกพี่ต้อมจริงๆเชิญพี่ต้อม
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เชิญครับเชิญครับ เอาละครับพี่พี่
น้อง น้องเดี๋ยวน้องดูแลพี่เขาดีๆ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
จับมือกันจับมือกันไว้จับมือกันไว้ชื่อ
ชื่ออะไรคะ ฮะ
ฮะ
แอนนา
เฮ้ยไปไปตบหัวทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
เฮ้ย
เรื่องแตกเลย
ไม่ตบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือภรรยาไง
นี่เนี่ยภรรยาเขาเนี่ยภรรยาเขาเขาได้กันสองสามครั้ง
ภรรยาพี่ต้อมแล้วก็ลูกลูกสาวสองคน อ่ะพี่ครับวันนี้
อะไรฮะ
เงาเสียงของเราจะร้องสองคนพร้อมกัน
ร้องสองคนพร้อมกัน
กรรมการอย่าเพิ่งกดไลค์
ให้จบสองคนเลยแล้วเดี๋ยวกรรมการค่อยกดว่าจะให้ไลค์แต่ละคนเท่าไหร่อ่า
คนไหนยังไงเอามาเจอสองคนนี้ก่อนไหมพี่
เจอเจอก่อนเลย
เงาเสียงทั้งสองท่านเลยครับของต้อมเรนโบว์
เชิญครับเชิญครับ
เงาเสียงต้อมเรนโบว์คนที่สองจะเป็นใครไปพบกันเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวนี้ใส่หน้ากากปิงใส่หน้ากากปิง เฮ้ยผมว่าเอาตู้แป้งออกมาให้มันอยู่เลยดีกว่า
เฮ้ยงงอ่ะ
เฮ้ย
คุณปิงจะมาเรียนเสียงคุณต้อมเหรอ
คือจริงๆเนี่ยเพลงเพลงต้อมเนี่ยเพลงโดยเฉพาะความในใจเนี่ย
อ่า อ่า
คือเป็นเพลงที่ชอบเป็นการส่วนตัวตั้งนานแล้ว
อ่า
แล้วเราก็ร้องบางทีมีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตกับคุณชมพู
ก็เอาเพลงคุณต้อมไปร้อง
ก็ร้องบ้าง
อ่า
ก็ร้องไปร้องมาอิตาภูบอกเออปิงมาสิ
เหมือน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อชมพูส่งส่งปิง เดี๋ยวมานะ ชมพู
ชมพูส่งปิงก็ประกวด
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันถ้าชมพูส่งปิงแล้วชมพูไม่กดไลค์มึงเอ้ย เอาอย่างนี้
พี่ปิงผมจะบอกให้ของพี่เบิร์ดเนี่ยเหมือนเขาเขาก๊อปปี้เสียงเหมือนมาก
จริงหรือเปล่า
จริง
ทำอะไรเนี่ยคุณคุณคุณเบิร์ตทำอะไรที่ไหน
ช่วงนี้ก็ร้องเพลงอยู่
ตามงานทั่วไป
แต่วันวันนี้วันนี้มานี่ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าอยากมาเจอต้นหอม
รับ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 จ้างรับงานร้องเพลงอยู่แล้วเนาะโอ้และส่วนใหญ่งานที่ไปร้องเพลงนี่เป็นเป็นเพลงพี่ต้อมไหม
ก็ทั้งพี่ต้อมแล้วก็เพลงสากลด้วยเพลง
เพลงสากลด้วย
สากลด้วย
ขอเพลงสากลหน่อยสิเพลงสากล
Say the word you love me Keep me safe small Blowing late
บอกแล้ว
Give me out the summer Lord I feel the cool
หลับตา
Feeling getting on Before my time
เฮ้ยพอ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 เฮ้ย
As my soul
สำหรับผมอยากจะบอกว่าสำหรับปิงไม่ต้องอะไรเลยรอเข้าตู้อย่างเดียวดีกว่า
สงสัย
เฮ้ยปิงร้องร้องเสียงชมพูเลย
มาคู่กันแล้วพี่สักหน่อยในคู่
เออมาคู่กันหน่อยดิพี่พี่บัวมา
มาสิฟัง ฟังเรื่องรัก
อย่าส่งสายตาสิ เขายิ่งสงสัยสงสัยกันอยู่
น้อง
แม้จะช้ำตรงหรือคืนคงบ้าง
ใจตลอด
แต่ว่าเราควรจำฝังใจ
ได้ไหมได้ไหมต่อเลย
การที่ชมพูร้องอย่างนี้ต้องใช้ chest tone หน่อยนะฮะ ขึ้นนาสิกอย่างเดียวเลยนะ
โอเคโอเคไปไปคุณชมพูไปนั่งไปนั่งเอาละ
ขอบคุณคุณชมพู
กรรมการครับ สองท่านจะร้องเพลงความในใจของคุณต้อมเรนโบว์สลับกันคนละท่อน พร้อมนะครับ
พร้อม
ความในใจของต้อมเรนโบว์ดนตรี
เอาคุณเบิร์ดร้องก่อนใช่ไหมอ่า
หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยคะนิ่งรำพึงแต่เธอ
หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าฝากความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ
หากไปดี ไม่รัก รักเจ้ามันคงแน่นอนหากใครกลอนจากรา น้ำตาที่คงรันเทบอกความจริง เธอนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเธอและไม่หา
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอ ไม่ห่าง
จดจำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกายมิใครดวงใจวันจะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา
จะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น รอ นับวันให้เธอ กลับมา
ถือว่าเก่งทั้งคู่ อยู่ที่กรรมการแล้วนะครับ
ไปเข้าตู้พี่
ทั้งสองท่านครับเชิญครับ
เข้าแล้วเหรอ
มา
เชิญ
มันเป็นเวลาแห่งชีวิตแล้วพี่เอ้ย
ปกติตู้ที่เคยเข้ามันก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ
โอเคให้คะแนนทีละคนกรรมการกดพร้อมกันนะฮะ
เอาใครก่อน
เอาพี่เบิร์ดก่อน
เอาพี่เบิร์ดก่อนนะพี่เบิร์ดนะ
หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า
พร้อมนะครับกรรมการครับ พร้อม
ห้าไลค์ครับ ห้าไลค์ยังเหลืออีกด่านหนึ่ง
เหลืออีกด่านต้องเหลืออีกด่าน
หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า
พร้อมนะครับกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของปิ้งฟรุตตี้ พร้อม สองสามไลน์นะฮะ กดครับ
กรรมการกดครับ
สองไลน์
ได้สองไลค์
ปิงครับ
อะไรฮะ
ปิงครับชมพูกดครับ
แต่ปิงดูหล่อมากเลยนะตอนโดนแป้ง
ใช่ไหม หล่อสมวัยเลยตอนนี้
เอาละครับ หล่อสมวัยไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับ
อาจจะหล่อกว่านี้อีก
เฉพาะตรงนี้นี่คุณเบิร์ตได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นนะห้าไลค์
หนึ่งหมื่นพี่ปิงได้ไปสี่พัน
ได้ไปสี่พันเท่านั้นจะได้จากพี่ต้อมหรือเปล่าตอนนี้
อีกสองพัน
อีก สองพัน พี่ต้อมถืออยู่นะอันนึงเป็นหน้าปิงอันนึงเป็นหน้าเบิร์ตดูให้ดีๆนะคุณต้องยุติธรรมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคะแนนนี่คือต้อมต้อมชอบใช่ไหม
ต้อมชอบ
ไม่เกี่ยวกับกรรมการแล้วนะ
ไม่เกี่ยวกับกรรมการไม่เกี่ยวกับกรรมการ
ต้อม จำได้ไหม เรายังเคยช่วยเปลี่ยนสายกีตาร์ให้นายเลยนะ แล้วเราก็ยังเคยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่
ร้องเพลงด้วยกัน
ไม่ปิงบอกว่าต้อมกูกำความลับมึงไว้เยอะนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
คุณเบิร์ตมีอะไรจะพูดกับต้อมไหม
ไม่มีแล้วครับผมร้องเพลงพี่ต้อมมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ตอนนี้เราจะมาดูคะแนนจากคุณต้อมเรนโบว์นะครับ
ครับ
ยกได้หนึ่งป้ายหน้าที่ยกขึ้นมาคือหน้าที่รอดและได้อีก สองพัน บาท
ครับ
คนที่ไม่ได้ถูกยกขึ้นมาแป้งจะลงทันที
พร้อมนะคุณต้อมฮะพร้อมนะครับเชิญพิจารณาได้ ยกครับ
ยกแล้วครับ
ยกครับ ปิงโดนครับ โหพี่ปิง
ฮัลโหล
มองมองในแง่ดี มองในแง่ดีแป้งที่นี่หอมมาก
พี่ปิง
ตอนนี้
โอ้โห
ปิง
จากขาวเป็นเหลืองแล้วนะฮะ
พี่ปิงพี่ปิงโดนอย่างเละเทะมากเลยวันนี้
ฮะแต่สนุกฮะสนุกสนุก
ครับปิงชุบผงกะหรี่นะฮะ ตอนแรกเป็นปิงชุบแป้งทอดนะตอนนี้เป็นปิงผงกะหรี่นะ
ปิงผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่นะมีอะไรจะพูดกับเพื่อนไหม
ปิงขอโทษ อยากให้เพื่อนออกทีวีเราจะเราจะมาบอกว่ารับงานจ้างทั่ว
อะ
ฮะ
ราชอาณาจักร
เราเราก็ยังยังมียังรับงานร้องเพลงอยู่นะ
เออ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 
แต่จะร้องเพลงของคนอื่นทั้งนั้นเลย คืองานตัวเองเพลงตัวเองเราไม่ร้องแล้ว
เนี่ยอยากจะบอกว่าปิงต่อไปร้องเพลงตัวเองเถอะ ไอ้
เชิญพี่ต้อมเลยครับ
พี่ตั้มวิเคราะห์วิจารณ์หน่อย
พี่ปิง โกรธผมเปล่า
ไม่
นี่มานี่เลยพี่มาพี่ต้อมมานี่เลย
ทำไมฮะ
ไม่โกรธนะไหนๆก็ไหนๆแล้วไง
มาพี่ต้อม
ใช่ไหมไหนๆก็เลิกแล้วใช่ไหม
เออไหนๆก็ไหนๆ
ไหนๆโดนแล้วก็โดนคนเดียวไปเลย
จริงๆผมจะบอกเลยนะผมนั่ง
ใช่ต้อม
อยู่ฮะอยู่ฮะ
เหมือนโดน
สนุกนะไม่เคยเห็นพี่พี่ปิงเขาร้องเพลงอ่าในแนวนี้นะจริงๆเพลงสากลเขาร้องดีอยู่แล้ว
เออเออเออ ใช่ใช่
ครับ
แต่ก็สนุกพี่พี่ปิงเป็นคนสนุกอยู่แล้ว
ไม่จริงๆแล้วปิงร้องเพราะเพลงนี้
อ่าเพลงนี้ร้องดีด้วยนะ
เวลาเราไปร้องเวลาเราไปร้องเพลงด้วยกัน
เออ
ครับ
ปิงปิงจะร้องเพลงนี้ทุกทุกครั้งฮะ
ครับ ไอ้ทำไมหัวเราะเยาะเพื่อนน้ำตาไหล ลักษณะคุณผมดูแล้วคุณมีความสุขจังเลยทำไมอ่ะ
เอ้า มีความสุขผมได้เพื่อนมายืนอยู่บนเวทีแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นคนทำสถิติครับ
อะไรครับ
ทำไม
โดนแป้งสองครั้งในคราวเดียว
ยังไม่มีใครเคยโดน
ไม่เคยมี
ไม่มีใครเคยโดนสองครั้ง
ตั้งแต่ Kik Duu เนี่ยนะ
ยังไม่มีมีคนแรกเลยเนี่ย
เออ
ผมขอขอพูดกับพ่อกับแม่ผมได้ไหม
ปิงเขาชอบเป็นคนแรก
ไอ้เชิญเชิญฮะเชิญฮะมีอะไรอยากจะพูดพูดได้เลยฮะ
就是才有啊，是请的大有。
ไป
แปลด้วยสิ
ไป
ไม่คือพ่อแม่ผมนี่เป็นเป็นแฟนรายการ
คุณไทย ยังเป็นคนไทยอยู่
ไม่ไม่
Kik Duu เลยนะ
ให้ให้ไก่แปล
เมื่อกี้พี่ปิงพูดอะไรผมแปลให้ฮะ
กิมยิก
วันนี้
อ้วไหลไลกัง
มารายการ Kik Duu อันนี้เรื่องจริง
เสียงหอฮี่
แหมมีความสุขมาก
ลงแป้ง แปลไงวะ
ไม่ต้องโดนแป้ง
โอเคโอเค
โอเค เป็นนะว่าพี่ปิงได้ไปสองไลค์ สี่พัน บาทและคุณเบิร์ตได้ไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณคุณต้อมเรนโบว์พี่ปิงแล้วก็คุณเบิร์ตมากนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
อ้าวเชิญเชิญไปพักผ่อนอาบน้ำนะฮะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ไปอาบน้ำได้เลยฮะ
ได้เลยได้เลยทางด้านนู้น
เชิญนะ
อ่า
ช่วงหน้านะครับพิษณุโลกแชมป์เก่าจะเจอกับยโสธรแชมป์เก่าเหมือนกัน
ครับ ใช่
ใครจะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปแต่ตอนนี้ไปพบกับรอยยิ้มข้างสังเวียนครับ
อู่ซ่อมรถเรามงคลเซอร์วิสเป็นมิตรกับประชาชนแก้ไขเครื่องได้ทุกคนต้องที่มงคลเซอร์วิสมงคลเซอร์วิส เฮ้ย ไอ้ติ้ง รถเฮียเขาซ่อมเสร็จยังเนี่ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บแป๊บแป๊บนึง
เดี๋ยวตอนบ่ายเฮียเขาจะมาเอาของแล้วนะเอาเนี่ยมาคุยกัน ไป ไปถีบกระดานหอยแม่กลองนู่นไป
เฮียสวัสดีครับ
รถเฮียเขาเนี่ยมาซ่อมซ่อมเสร็จยังเนี่ยมัวเล่นอยู่เนี่ย
โอ้ยเฮียเรียบร้อยเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเฟืองไม่ฉุดเพลาหักสลักหาย
โอ้ย
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
เออ
ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
โอ้โหเยอะว่ะ
น้ำมันแห้งลูกปืนแตกกำลังตก
อืม
แกนกระดกวาล์วกระเดิดระเบิดสวน ก้ามปูแยกข้อเหวี่ยงแยก
โอ้
กล่องไฟรวน
นั่น
ลูกลอยป่วนน้ำมันดันลูกดันลอย มันเป็นเยอะอ่ะเฮีย
นี่ไอ้ติ่งที่เอ็งพูดมาน่ะรถเฮียเขาไม่ได้เสียเลยนี่มึงซ่อมอย่างอื่นไปหมดแล้ว
เอาเขามาทำอะไรอ่ะ
เฮียเขามาเปลี่ยนน้ำมันเบรกไอ้ลูกลอยน้ำมันเบรกมันเสื่อมก็ถ่ายน้ำมันเบรกออกแล้วเอาน้ำมันเบรกใหม่ใส่เข้าไป
ผมไม่รู้ผมก็เปลี่ยนให้เกือบทั้งคันแล้วเนี่ย
ซ่อมได้ไอ้บ้าจัดการเอาเดี๋ยวเฮียเขามา
เลยเลยเลยเดี๋ยว
เออ ไอ้ติง
ครับ
น้ำมันเบรกวางอยู่นี่นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เฮียเขาด้วยนะเว้ยเฮ้ย เอายายสวัสดีครับ
หวัดดีลูกหวัดดี เมื่อยลูก เดินมาไกลปวดหลังอะลูกขอวางน้ำมันหอยหน่อยได้ไหม ดีได้ไหมลูก
ได้ได้ได้ แล้วยายมาทำไมที่อู่ผมเนี่ย
รถที่เอามาซ่อมอะอยู่ไหนอะลูก
เฮ้ยติง
รถยายอยู่ไหนอะลูก
ไม่เห็นต้องน่าเสียใจมากมายขนาดนั้นเลยยาย
ยาย เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับยายเดี๋ยวผมมาให้
ไปเอารถมาให้ยาย
เสร็จแล้วเหรอดีดีลูกดีดี
ยายรออยู่
ดูหลังครับผมหน่อยดูหลังครับผมหน่อย
ได้ได้ถอยถอยเลยติงถอยถอยมางี้
มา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 
หลังว่างถอย
มันเป็นอะไรลูก
ยาย มันแค่โซ่หลุดผมทำให้นิดเดียวเองเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับยาย
เออเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
ฟรีครับผมไม่คิดตังค์แล้วครับ
ยายพกมาแค่สามพันแปดเอง ถ้าเองเอามากกว่านั้นยายก็ไม่มีปัญญาหรอก
ยายหูไม่ดีแน่เลยผมเนี่ยไม่เอาตังค์ฟรีไม่คิดตังค์
แค่
ยายมีแค่สามพันหกถ้าเองเอามากกว่านั้นนะยายก็ไม่มี
เดี๋ยวยายฟังก่อน คืออย่างนี้
เพื่อความสบายใจยายเอายายสามพันหกก็ได้ผมเอาแค่นั้นพอ
อ่า
ขอบใจมากนะ
ให้จัดการรถเฮียให้เรียบร้อยนะ
ครับครับครับ เฮีย
เว้ย
น้ำมันเครื่องอยู่ไหนอะ
อยู่บนโต๊ะได้ไงอยู่บนโต๊ะได้ไงตั้งไว้ได้ไง
อ้าว อยู่นี่เอง อ่า เรียบร้อย
ช่างโต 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 อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีรถเป็นยังไง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเฮีย
ป๋าผมเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนน้ำมันเบรกให้เฮียเรียบร้อยแล้ว
บอกได้เลยนะอันนี้นะสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรนะเอียดเอียดเอียดกระทืบสองทีอยู่
เอียดเอียดเอียดเลยเหรอ
ปึ๊กปึ๊กคืออยู่
หัวไปกล่องนะ
ครับ
เบรกเอียดเบรกเอียดเลยนะ
เบรกเอียดเลยครับเฮีย
ฝีมือไว้ฝีมือฝีมือขอบใจมากอ่า
ครับครับ
ไอ้โดไอ้โดไอ้โด
อะไรยาย
นึกขึ้นได้ลูกลืมน้ำมันหอยไว้ที่นี่
เอาไว้ที่ไหนอะ
ยายวางไว้ตรงชา
อ๋อนี่ไงนี่ไง อ้าว
นั่นแหละนั่นแหละ
น้ำมันหอยยาย
ตกใจแทบแย่
เดี๋ยวยาย อันนี้น้ำมัน
น้ำมันหอย
ของ
ของยาย
แล้วน้ำมันเครื่องป๋าอยู่ไหน
อยู่โน่น
เกิดเรื่องใหญ่แล้วป๋า
เรื่องอะไรนี่น้ำมันหอยยายเขาจะใหญ่ตรงไหน
เอาน้ำมันหอยของยายเนี่ย
อ่ะ
เติมเต็มกระปุกน้ำมันเบรกของเฮียไปเลยครับ
เฮ้ย บอกเฮียด้วยนะ ปิดอูไม่ซ่อมแล้ว แว
ดนตรีมาค่ะ
ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก รับคมไว้ใจกับตายกับเสียของ
เฮ้ย
ของเขาแรง
โอ้ไม่น่าเชื่อ เจ้าที่นี่นี่ยังไม่ชอบเลยอ่ะเจ้าที่